อ๋อ เจ้าสิเล่นอยู่นี่บ่ เจ้าบ่ไปไฮ่ไปนาบ่เดี๋ยวนี้
เอ้า กำลังม่วนแหม
โอ้ย งมแต่โทรศัพท์มื้อใดก็ได้
เอ้า กำลังม่วนนำหมู่แหม
เจ้าสิไปนำข่อยบ่นี่ ไปนำข่อยบ่นี่
ไปหยังล่ะ
ไปนาตั๊วเนาะ
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
ผมมันสิอึดแนวเฮ็ดไปนา
เอ้า
หลกหญ้าคงหญ้าเข้าไปซั่นตั๊ว
เอ้า
เจ้าสิมาเล่นอยู่นี่บ่
เอ้า เอ้า เฒ่า ข่อยคิดว่าเฮาสองคนมีเรื่องต้องเว้ากันแล้วล่ะ ข่อยคิดว่า เอา นั่ง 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 ข่อยสิแจกแจง ข่อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง
เสียเวลาไปนา
เจ้าจั่งบ่ฟัง บ่เข้าอกเข้าใจอีหยังเนาะเฒ่า
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
ข่อยสิเว้าสู่เจ้าฟัง เฮามาปันกันให้มันรู้แล้วรู้รอด เฮามาปันกัน เด้อ
ปันอิหยัง
นานั่นละ มาปันมูลกัน มาปันกัน นาไผ นาข่อย ซื่อข่อย ซื่อเป็นซื่อข่อย นาข่อย นามูลนามังนาข่อย เจ้ามาอยู่เฮ็ดนาให้ข่อย ส่วนข้าวได้คืนมา เอาขึ้นเล้า หน้าที่เจ้า เอาขึ้นเล้า เอาไปขาย หน้าที่เจ้า แต่ว่าได้เงินมาเป็นของข่อย
ข่อยมีสิทธิ์แต่เฮ็ดซื่อๆ ตั๊วซั่น
นาข่อยแหม เจ้าเป็นผู้เฮ็ดแหม
เอ้า
นาข่อย เจ้าคิดเบิ่งดีๆ เด้อเฒ่า เจ้าคิดเบิ่งดีๆ ถ้าข่อยให้ผู้อื่นเฮ็ด เจ้าสิได้กินบ่
เว้าอยู่นี่ข่อยเป็นผู้เฮ็ดวันเถาะ
แม่น นาข่อยแหม ข่อยเป็นเจ้าของนา เจ้าเป็นผู้เฮ็ด เฮ็ดได้แล้วเอาขึ้นเล้าไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ส่วนเอาไปขายเป็นของข่อย เข้าใจบ่ เจ้าคิดเบิ่งดีๆ เจ้าคิดเบิ่งดีๆ ถ้าข่อยให้ผู้อื่นเฮ็ด เจ้าสิได้กินบ่เฒ่า เจ้าสิได้กินบ่
บ่ได้แล้ว
อ้าย นั่นล่ะ เจ้าไปเฮ็ด เจ้ามีหน้าที่เฮ็ด เป็นหน้าที่เจ้า เจ้าอย่ามาหาเอิ้นเอาข่อยเด้อเทื่อรุ่น ให้เจ้าจำไว้
ผมก็ไปก็ได้ซั่นน่ะ
ไป
สิได้เฮ็ดตั๊วเนาะ
ไป ไป มันหน้าที่เจ้า มาหาว่า
ไปก็ได้ซั่น
โอ้ นาข่อย เอาไปขายเป็นของข่อย
หน้าที่เฮามันแม่นความเพิ่นตั๊วล่ะเนาะ ไป ไป ไปดอกกันไปเฮ็ดดอกซั่นน่ะ
โอ้ย นาก็นาเฮา หน้าที่เจ้าของ โอ้ย คันบ่อันนี้ คันให้ผู้อื่นเฮ็ด บ่ได้กินเด้อเจ้า อย่าสิหามาว่าข่อยใจร้ายเด้อ ดีแล้วข่อยให้เจ้าเฮ็ด